มื้อนี้มาตามหลวงตาวัดป่าโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอก มาฮ้องบอกสามคืนติดต่อกันเพิ่นว่า เอาให้ได้ เอาให้ได้เพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับปู่ครับ
อืมเจริญเจริญ
นมัสการค่ะ
วันนี้มารวยกับแม่ตุ๋ยเนาะครับมาสองช่องคือเก่านะครับแล้วมีแม่ตุ๋ยรวยรายวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หมอรวยช่วยได้เนาะหมอรวยปันโชคนะครับ มาติดตามในทางหลวงตาวัดป่าให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาหลายๆนะครับคอมเมนต์มาหลายๆว่ามาตามหลวงปู่โค้งสุดท้ายแน่สั่นอยากได้น้ำปูสั่นอยากซอยสร้างเนาะ
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี จากทางไอ้กรุงเทพนี่ปู่
ไปสร้างศาลา
อืม
เออทางเมืองนอกเพิ่นถือว่าหลายว่าสั่น
อืมเบิดหลายก็เพิ่นมาตาม
เพิ่นเลยโอนมาให้
ตามบุญ
ทำบุญน้ำปูสองร้อยบาทว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวผม
อะไร
หลังไมค์น้ำปูน้อยจะโยนให้เนาะนะครับ เพราะว่า
ก็สร้างมาแล้วเขาจะสร้างมาเรื่อยๆเขาจะโอนเข้ามาทีเดียวก็ได้
มาเลยบ่ได้เอาเงินสดมาเดี๋ยวสิโอนโอนเข้าบัญชีปู ครับผมนะครับ เอฟ ซี จากทางประเทศปูอวยพรให้ เอฟ ซี ต่างประเทศเพิ่น
อืม
เนี่ยปู
อืมเจริญพรมีความสุขให้เจริญในวันที่สิบหกทุกหน้าทุกตาเด้อพวก เอฟ ซี เลย
ครับ
ผู้เลขาทุกขาพระธรรมสังแกธรรม
ครับผู้ใดมีโชคนำปูเนาะ
ก็ได้ที่ส่วนนั้นเนี่ยคือวัดหนองจิกมันกำลังสิสร้างมีเท่านั้น
อืม
อืมกัน
เราก็สร้างไว้ส่ำนั้นคอยสร้างมาเรื่อยๆ
ครับผม
ให้เจริญไปหน้า
อืม
เราบ่เฮ็ดนิ่นได้เราคอยไปเรื่อยๆให้ตลอดตลอดเลย
ครับให้ เอฟ ซี โชคมันเนาะปูเนาะ
ให้โชคมันไปตลอด
ผู้ใดร่วมทำบุญมานะครับก็ให้มีโชคมีชัย
รวม รวมท่าน
ก็ขอขอบคุณ
ตลอดจบพรรษาให้อายุมันควรยืนผู้ที่ทำบุญต่อไปข้างหน้า
ครับผมก็ขอบคุณเอฟ
เจริญเจริญ
ซี เด้อนะครับ จากต่างประเทศเนาะปูเนาะร่วมทำบุญกับปูสองร้อยบาทเด้อนะครับ
อ่า
เดี๋ยวมาเลยจะโอนให้เด้อนะครับนะอืม
คนไกลไกลคนไกลเขามาทำบุญไกลคนได้ก็มา
ครับผม
คอยหมานไปเรื่อยๆ
รู้สึกว่าอัน หลวงตาให้ต้องงวดตัวใดขึ้นหลวงตาให้จะต้องงวดหนึ่งนะปูตัวเดียวนะมันเป็นหนึ่งสามสองบ่ปู
หนึ่งสามสอง
แม่นบ่ครับ อันนี้เป็นเลขหยังครับปู
เด็กเขามาบอกผมขึ้น
บ่เลขเล็กน้อยบ่หรือเลขพูด
เด็กเล็กน้อย
อันหนึ่งสามสองนี่เนาะ
เออเด็กเล็กน้อยเขาเอาเขาขึ้นมา
โอ้คืออันลูกเขาจะตาย
ลูกตาย
เลยมาให้ปู่เอาเขาโบกให้
เลยเอาขึ้นเอาขึ้นให้แม่เขาก็ถือได้ยี่สิบเมื่อบ่ถือหลาย
อืม ครับถือย่องบ่ถึกหลาย
บ่
วันนี้พ่อขึ้นเฮ็ดพิธีหยังแล้วเขาเลยมาบอก
วัน เลยมาบอก
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
อืมวันนี้ก็มาตามล่าสุดโค้งสุดท้ายของปู่ได้อบ่เนี่ย
ผมสุดท้าย
ว่าปู่ได้มาแต่ไสบ่มีได้มาเพิ่มเติมบ่นะครับ
ได้ได้เพิ่มเติมมาได้อยู่นี่
ได้อยู่นี่จะปู่บัดเนี่ย
ได้อยู่นี่แล้วเขาเลยว่าจะไปแต่คนอื่นแท้เขาวางสิเด้ได้ตัวนี้
ปู่ฝันน่ะ
วัน
บอกว่าคือไปทางอื่นแท้
มัน ไปจะตั้งเงินแท้ว่ากูเท้าให้อยู่เป็นยังบ่เอา
อืม
พอดีตะคมเราก็เลยไปทางคนก็เลยได้ยังที่ จะได้เขียนให้ตะทุนมาเท่า
ผู้ใดมาจากไหนครับเขาเขาบอกเป็นตัวบ่
เขาบอกมันโตเลยดิ
อืมงวดนี้
เขา งวดนี่เขาว่าคือแปลแต่บนอื่นแทน คือบอกอยู่นี่ เขาเลยบอกเลยบ้านนี้ในพรรษานี่ สิบ่ได้ไปเอาไสสิตั้งตั้งคู่ขึ้นเลยเอาอยู่กับพวกเขา
อืมแถวนี้เนาะปูเนาะ
เขาไปบนอื่นเขาก็ไปคั่วมันเบิดแล้ว
ครับ
เขาว่าบ่หมานเท่าในภูมิ
ในภูมิเฮา ตามฟังเขาบอกเนาะปู
อย่างเขาบอกเลยนี่
คล้ายๆว่าพระอาจารย์นี่เขาบอกไว้ว่าให้เอาอยู่นี่
อ่าบ้านนี้ มันขึ้นเลยให้ตะคมลงมาไหว ไหวหลวงเตี้ยฤาษี
ครับ
แล้วก็พัน มันก็เลยประกอบกัน
อืม
แล้วก็ได้ตัวนั้นแหละ
ครับ
ตัวสี่เจ็ดห้าเจ็ด
เอาปูอันผู้ใดตัวใดครับอันเขามาบอก
ตัวนี้นี่
โอ้ตัวผู้เขียนให้เนี่ยบ่
อ่า
เอาเบิ่งเด้อนะครับปูตัวผู้เขียนให้เด้อนะครับ สามหกห้ากับศูนย์ห้าเนาะปูเนาะ อืมนะครับ สามหกห้าศูนย์ห้าเนาะ อันนี้เด็กผู้เขียนให้คือว่าเขามาย้ำสามขึ้นเลยปู
สามคืนเรียนกัน
เขามาบอกนะ
เขามาบอกสามคืนเรียนกัน
อ่าไปตุย
ย้ำย้ำสามคืน
ผู้มาย้ำสามขึ้นเลี่ยงกันนะครับเนาะ
เรียนกันเลยดิ
อืมสามหกห้าศูนย์ห้าเด้อนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับให้ผู้ใดมักฟันแรกก็คือหนึ่งสามสองเนาะปูเนาะ
หนึ่งสามสอง
อืม อืมก็สิบ่เขียนลงเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
จ้า
ที่หลายตัวหรือเขียนอยู่เอาเขียนก็เขียน
บ่บ่ต้องเขียนก็ได้
เอา
เด้อ
เขียนอันนี้ซื่อๆบ่
สำนักก็ได้
อืมเนาะเนาะ
ได้เขียน
ก็เดี๋ยว
เอาเป็นโค้งสุดท้าย
อืมเดี๋ยวโค้งสุด
เขาเจ้าคงจักแล้วตัวตัวแรก
เจ้ารู้จักแล้วล่ะ
เออ
ตัวแรกเขาเจ้าคงจักแล้ว
จากกันเนาะปูเนาะหนึ่งสามสองเนาะ
ค่ะ เจ้าก็สิเบิ่งนั่นล่ะ
บัดนี้
พวกเขาเจ้าที่ตามห้อง
ครับผู้เพิ่นมาบอกไหม ว่าคือแบบทางคือแต่
อืม
อันเขาถ้าบอกปูอยู่ปูคือบ่เอา
อืม
ก็เลยบอกปูมา
ก็เลยบอกมา
สามหกห้ากับห้ากับศูนย์ห้าเนาะปูเนาะ
ศูนย์ห้า
ครับผม บัดนี้อีกสามขึ้นอีกสองขึ้นก็มาย้ำอีกคือเอา
มาย้ำคือเก่า
เป็นสามขึ้นเลย
สามคืนเรียงกัน
อืมนี่ตุ้ยคักเรื่องวันนี้เฮานะ
ย้ำคักเนาะ
เออก็ให้อีซี่โชคมานำเด้อนะครับ
สามคืน
ตามไปแล้วเด้อนะครับสำหรับเด็กหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับ อืมสามหกห้านะครับ แล้วก็ศูนย์ห้าจำนี่เด้อนะครับอืม ปูใบหลายวันนี้เพิ่นมาย้ำถึงสามคืนนะครับ ก็จะเป็นโชคเป็นลาภของพี่น้อง เอฟ ซี นะ ลองซื้อน้ำปูในเด้อนะครับ ปูกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง กำลังไอ้ สร้างศาลาเนี่ยประสงค์เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
นะครับ
สร้างสลายประสงค์
เดี๋ยวนี้ท่านมีหลังคามุงโครงเหล็กนะครับ ก็รู้สึกว่าจะฝนห้ามไรฝนแล้ว แต่ยานสนิมขึ้นเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี โชว์มาน้ำปูเด้อนะครับในวันนี้ก็รวมเพชรรวมสร้างศาลานะครับกันนะครับคุณนำบอกอศาลาเขาว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ อืม ปูกับมีแต่จังซี่ล่ะมาแบ่งปันพ่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
แบ่งปันพ่อได้สร้าง
ค่ะ
พ่อได้
นะครับ อืม
ผู้อยู่ไปทางหน้าพ่อได้ใส่
อืมลายมือหลวงปู่
ตา วาสนา
ครับผมก็ถึงอยากถึงสามคืนเนาะ ก็สิแม่นอยู่ที่วันนี้เนาะอืม ลองพิสูจน์เบิ่งพี่น้องนะครับลองซื้อเบิ่ง ยังบ่ซื้อก็ซื้อติดมือไว้สามตัวสองตัวเนาะแม่ตุ้ย
เมื่อที่ได้ตัวสองตัวเท่านั้น
ค่ะ
เรียกว่าหลายตัวดอกนะครับ
อืมเลขมันบ่หลายตัวเนาะ มันซื้อง่ายๆดอก
ถึงง่ายเว้น
ครับ
จ้ะ
ครับผม วันนี้ก็
มันบ่สับสน
บ่หลายตัวเด้วันนี้หลวงปู่ให้แค่สองตัวนี้ล่ะ มีตองวดก็คือหนึ่งสามสอง แล้วก็โค้งสุดท้ายสามหกห้ากับศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ
เลขน้อยตัวเด้อนะครับพี่น้องมาเพื่อกันลองเบิ่งนะครับสำหรับในทางของหลวงตาวัดป่า วันนี้ก็ มาตามให้นะครับ ฝนก็ตกบ่เศร้าเที่ยเนาะปู่เนาะ
ฝนตกบ่เซามาบ่น้อซั่นเดะ
เออ อืมโป้งเล็กก็ถือแต่ฝนก็ขึ้นนำไปดอกเนาะปู่
ว่าว่าสิมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะหมอรวยเพิ่นก็ยาก
ยากนะครับปู่
มื้อวานเพิ่นก็ไปพุ่นน่ะไปนวดทางขอนแก่นพู้นน่ะ <laughs> จนว่า
อืมนอนแก่น
สองทุ่มจั่งมาฮอดบ้านเพิ่นว่า
ครับ ก็คือ นำอยู่ เอฟ ซี ก็ทักมาได้ปู่บ่เห็นมาเขาก็พิมพ์มาไปตามหลวงตาวัดป่าแหน่ของสุดท้าย
เขาเจ้าก็ เอฟ ซี ก็ตามหลวงตาตลอดเนาะ
อืมนะครับอืม
ตามเขาเจ้าโลด
เบิ่งในช่องค่ะ
ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับ
ตามเขาเจ้าโลด เราปั่นไปเขาเจ้าอยู่ตลอด
ครับ เอฟ ซีต่างประเทศเนาะที่โอนมาซอยปู่เนาะ
เราบ่ให้เจ้า ทางอื่น
อืม เพิ่นก็บ่ถึกหลายเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็ใจดีให้หลายคนปู่
ธรรมดาละ
ก็เพิ่นก็แจกผู้นั้นแจกผู้นี้แจกหลายคนอยู่
เขาเจ้าแจก
ซึ่งแม่อ่อนศรีแม่อ่อนศรีก็ได้แล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ทั่วไป ก็เลขกัน
ค่ะ
พอคม
พอจ่อยมื้อนั้น
เลข เลขลาวหั้นมันออกเก้าเจ็ดบ่
เลขลาวมื้อวานนี่มันออกมันออก
ว่าน
อืม
สิบเจ็ด
ออกสิบเจ็ดตัวปู่
ฮะ
สิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ด
ค่ะ
ออกสิบเจ็ดกับสามสามเนาะ
สิบเจ็ดกับสามสาม
อืม
ไป บ้าน หนองเมี่ยงเลยถาม แม่เรียนรถ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไปว่า
โอ้เลขลาว
อืม
เขาจะถามเด็กเรา
ครับตำว่าล่าวัดเลยปู่ วันนี้บ่มีแล้วปู่เหลือเล่า
มีมื้อนี้แหม
วันนี้ลาออกเด้อปู่
มื้อนี้ลาวออกเดะบ่มีเดะมื้อนี้วันศุกร์แหม
อืม
ลาวออกเดะมื้อ
มันมันออกจากจากเทียเด็กเรา
โอ้
มันออกอั่นอาทิตย์ละสามจันทร์พุธศุกร์แหม
จันทร์พุธศุกร์
ฉันผู้มัก มันออก บาทนี้มันจะออก สิบสาม
อืม
งวดใดมื้อนี้บ่
เออ
มื้อนี้เด้อปู่
มื้อนี้มันออกมื้อนี้
มื่อนี้
สิบสามเนาะปู่เนาะ
สิบสาม
สิบสาม
เอาฝากไว้เด้อนำเด้อพี่น้องฟังเล่าวเด้อสิบสามเด้อมื้อนี้
ผู้ก็จะมัก
สาม
นะครับอืม
เขาเจ้าไปโหด
มันสิออกมื้อนี้
ครับ เดี๋ยวเขียนอันคลิปสั้นไปให้หลวงปู่ก็ได้นะให้คลิปสั้นก็ได้
แม่นอยู่สิบสามติ
อืมคลิปสั้น
สิบสาม
สิบสามของหลวงปู่เด้อนะครับ
สิบสามสามสิบเอ็ด
เอา
จะบ่ลืมบ่เขียนไว้
อ่ะนะครับ
เอาไปเขียนกันเลย
เอาตามนี้เด้อนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับ เขาพุ่มมาบอกนะครับว่าคือบอกอยู่นี่เพิ่นว่าเนาะนะครับ
ค่ะ
เอาอยู่นี่เด้อเพิ่นว่านะครับงวดนี้ซื้อให้เพิ่นว่าอย่าบอกแต่ทางอื่นหลาย อันนี้ก็อยากให้ยกของเบาเทียนว่านะครับ
ค่ะ
สามหกห้ากับศูนย์ห้าเด้อนะครับ เป็นเลขหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับว่าอยากถึงสามคืน วันนี้ก็ให้โชคให้มาน้ำหลวงตาเด้อนะครับ เอฟ ซี ก็รวยยกช่องเนาะเดี๋ยวรวมเพจรวมสั่งผู้นำบกสลานะครับ เดี๋ยวก็หลังไมค์ก็จะโอนเงินให้หลวงตาเด้อนะครับให้โชคให้มาน้ำกันสุขุสุขคนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ
ขอให้มันไปข้างหน้าให้
ครับมาทางหน้าขึ้นหลวงตาวานล่ะ
เรียนให้มัน
ครับผมการนมัสการะครับ